เขาสิเฮ็ดหยังขายเนาะ
เออทำทำมีมืออาชีพดีแล้วมาขายพวกก๋วยเตี๋ยวพวกลาบก้อยนั่นน่ะ
เอาบอก
ดีได้
เอาไปปล่อยได้เนาะ
มืออาชีพบ่
อืม มาขายลาบก้อยน่ะหรือถ้ามีทุนนะเปิดซูเปอร์มาร์เก็ตขายพวกน้ำพวกมันก็ได้อยู่
ไปเลย
อืม
เยอะเจาะอยู่ได้อีกจังหน่อยก็เจริญแล้ว
เออ
กูจะสู้กันเลย
อืม
เขาคือบ่เฮ็ดอ่านั่นอ่าเสาไฟแรงสูงมาเนาะ
นะ
อืมนี่เฮ็ดผ่านว่างว่างที่ว่างสูงๆนะ
มันต้องมีชุมชนมาอยู่กลุ่ม
เออ
เออ
น้อยๆนึงแล้วเราก็เราก็ส่งรายชื่อไป
ไปได้บ่
อืม
ขอนำพวกอบต
เออ
ตัวนั้น นั่นหมู่บ้าน
ไปได้คันนี้ไปละ
ไปเลย
เราจะไปที่เขาขาดกันเขาเรียกเขาคู่บ่
โอ้
แม่นบ่
อืม
เอาของขาด
ช่องช่องเขาคู่บ่
ต้องต้องเขาคู่
ต้องเขาพูดเขาเขาได้
อ๋อ มันมันมันมีชื่อบ่อยู่นะ
เขายังไม่ได้เขาเป็นติด
เขาติด มองท่านติดบ่
แต่ทางผู้ว่าให้ไปเปลี่ยนชื่อ
อ๋อมันไม่เป็นมงคลบ่
ผู้ว่าให้มาเปลี่ยนไม่เป็นมงคล
อ๋อช่องเขาคู่เนาะ
เออเพราะว่าคนมาเบิ่งเลยมีแต่มาเป็นคู่ถ่ายรูปเป็นคู่ก็เลยให้ตั้งชื่อว่า
อ๋อ
ช่องเขาคู่
อ๋อเขาคู่นะ
ถนนสวยงามเขาบอกถนนสวยงาม
อืม
ถ่ายถ่ายมุมสูงเห็นเป็นภาพก็
นี่เราถ่ายขึ้นไปดูเนี่ยตัวนี้นะ
ก็ไปมาถ่ายครับ
อ่า
อ่างามเด้
เออขาขึ้นเนี่ยถ่ายตรงนี้งาม
ซูมไว้ซูมรอเลยแล้วเรา
อ่างามได้หน่อย
อ่า
น่าจะกว้างเออ แจ่ม
โอ้ ซูมไว้ซูมไว้เนี่ย ช่องเขาคู่ไว้ซ่าน
รอ
เออ
ของหน้าแล้ว
มันมีเวิร์กไว้ที่จอดรถบ่ล่ะ
จอดเนินๆหมดแล้วบอกหมดแล้วเออแล้วแล้วเออไป
นั่นบ่มีเวิร์กเนาะ
จอดมองกันป้าย
ก็ไปนั่งกินเครื่องหมดติดตาม
อ๋อ
เออแล้วเราก็ขึ้น
มันมี มีมี
อันนี้
ไปก็ได้
วัดอีหยังเครื่องวัดอีหยัง
ใส่ ใส่เวลาจะปีสร้างเนี่ย
วัดป่าวัดกระเพาะวัดป่าก็มี
หลายปีบ่
สี่สี่ปี
เออ
สิบปีเนาะ อ๋อมันมัวแต่ทะลวงอ่ะหินเนาะเนาะ
ใช้เวลาสี่ปี เออไว้มาเฝ้าไปเป็นยามเฝ้าอยู่นี่แหละครับ
แม่นบ่ได้วันเท่าไดตอนน่ะ
วันละสามร้อย
อ๋อขั้นต่ำขั้นต่ำ
เนี่ยนะขั้นต่ำ
อ่า
สามร้อย
วัดหินมันก็ก็
บ่แม่นกินมีคนกินในหน้ามั้งข่อยว่าปกติน่าจะ
เออ
ก็เห็นท่อลงมา
เห็นหลายกว่านี้เด้
เออ
เนาะ
หน้ามันแตะไม่ออก
ไว้น้ำมันแทรก
เออ
มาข้างนอก
ออกมาเนาะ
ที่ติดเนี่ย
อ๋อ
มันก็ฉลาดแล้ว
เออเราหินมา
เราถ่ายลงจะได้บ่
จะจะนำมันซอกมา ที่นำไหลเนาะ
อ๋อเขาไม่มีทำที่พักเนาะ
เออ
อ๋อตรงนั้นบ่
ออก
เฮ้ยจอดนี่เคนนี่บ่
ตอนนี้ละไงนะ
เราถ่ายลงมันเนาะเป็นยังไง ลงคนเดียวก็ได้
มาลงบ่
ก็
ฮะมาลงมาทาง
โอ้โหลมแรงมากเลย อ๋อไปเย็นถ่ายรูปไปถ่ายผมเลยนะ นี่เราอยู่ที่เขาขาดพี่น้องนะ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วรถบรรทุกขึ้นมาแล้ว ลมแรงมากเลยครับพี่น้อง มาครั้งหนึ่งก็ถ่ายเซลฟี่กันเลยพี่น้อง แล้วเครื่องนั้นถ่ายภาพนิ่งหน่อยมาเดี๋ยวยืนเนี่ย
ก็ถ่ายก่อนก่อน
ฮะ ฮะ
พักพักกันได้
ขึ้นยังไง นั่นบอก
ถ่ายวิวถ่าย
อ๋อเจ๋งงามเนาะ
ถ่ายวิว ครับ ถ่าย
แม่นบอก โอ้ ไหลทางเนาะ เขาเรียกว่า ข้างละสองเลน ข้างละสองเลน เขาเรียกว่าถนนสี่เลน ข้างละสองเลน ถนนสี่เลนข้างละสองเลน โอ้ภูเขาอยู่นู่น ฮะช่องเขาคู่ โอ้ท่าใช่นี่บอก ไม่ใช่ข้างแบบตรงนั้นนะ ลมแรงมากเลยพี่น้อง โอ้โหพี่น้อง โอ้ยมุกดาหารครับผม ผมมาอยู่มุกดาหารพี่น้องโอ้ ยูฮู ลมแรงครับตอนนี้ลมแรง เออ ฮะ เขาถ่ายประมาณนี้บ่ที่เขาถ่ายกันนะ ฮะ บอก บอก เขาถ่ายไปบอก ถ่ายรูปนี้แบบนี้ เขาเปลี่ยนชื่อว่า เขาคู่พี่น้องช่องเขาคู่นะ นะครับเพราะว่ามาเป็นคู่ รถกำลังมาพี่น้อง เอาหินหนุนไหมคะ เอาหินหนุนไหมคะ เดี๋ยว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 ถ้าไปไปภาคเหนือเนี่ยเราเอ็ดคลิปภาคเหนือเขาบอกว่าเอาหินหนุนไหมคะ
โอ้
อ่าคลิปนี้นะอ่า
เอาหินดูไหม
เอาหินหนุนไหมคะ คลิปไหนคนภาคเหนือนะคนเหนือว่าบริษัทเนาะ
เออ เอาหินเอา
อ่านี่เอาเอาหินเนี่ยมาหนุนล้อไหม
เอาไหม เออ
อ่า
เอาเอาหินหนูไหม
อ่า เขาเขาได้ยินว่าเอาหินหนุนไหมเออ
ตายหมดเลย
เออเดี๋ยวตกรถไหลประมาณนี้ถ้า ทุกคนขึ้นมาต้องเอาหินหนุน <laughs> ประมาณนี้เนี่ย โอ้ลมแรงถ่ายรูปไปหน่อยภาพนิ่งภาพนิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พอแล้วเนาะแค่นี้พอแล้ว โอ้ พอแล้วพี่น้องนะครับนี่คือ ภาพมุมสูงก็ได้ประมาณนี้เนาะ ก็ สูงขึ้นมา รถบรรทุกขึ้นมาแล้วครับ เฮ้ยคันโน้นจอดถ่ายเซลฟี่เหมือนกันพี่น้องนะโน่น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 ฝั่งโน้นพี่น้อง นี่รถเก๋งด้วยแล้วจะจอยอด้วยนะครับ นี่ตรงนี้ช่องเขาขาด ไอ้ตรงนั้นพี่น้องนะหินมันสไลด์นะ ต้องเทปูนใหม่นะ ตรงนั้นหินมันทรุดนะนะมีที่เดียว นะครับ นี่คือบรรยากาศที่มุกดาหารช่องเขาขาดนะครับตอนนี้นะครับ นะครับนี่มุมสูงครับกำลังเดินขึ้นเขาพี่น้อง ทุกคนก็มา รับชม ของจอยอก็มีนะครับจอดได้ตลอดเวลา นะครับ เดินครับเดินตอนนี้ นี่เขาขาดพี่น้อง ลมมันแรงนะครับลมแรงมากเลยนะครับ มุกดาหารพี่น้อง ไปอีกหน่อยหนึ่งก็จะเป็นเข้าพื้นที่ของเขตกาฬสินธุ์แล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ นี่เราอยู่ช่องเขาเปลี่ยนชื่อว่าเป็นเขาคู่พี่น้องเพราะว่า อะไรอะไรก็มาเป็นคู่นะครับ ช่องเขาขาดคือเขา ทะลวง ภูเขาทำถนน นะครับฝั่งนี้สองเลนฝั่งโน้นอีกสองเลนนะครับ ก็เป็นสี่เลนนะครับ หนาวพี่น้องหนาว ยโสธร วู้พี่น้องโอเคครับ ยาวแล้วคลิปนี้